แม่ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม ก็มาพบกับผมนะครับช่อง YouTube นะครับคิงผักกางมุ้งนะครับ คลิปนี้นี่พารับชมรถขุดนับ SANY นะ SY200C ไอ้หนุ่มตีนะครับจากแดนแผ่นดินใหญ่ ตอนนี้ก็ตักนะครับ ตักต้มตักดินนะครับ ใส่ HINO นะครับ Victor 500นะครับ FM8J แม่บรรยากาศนี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฝนตกนะ ออกตัวแบบสบายๆครับ แม่ ตัวนี้นี่ใช้เครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับ CM50 4สูบนะครับตัวโบ ก็มันเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำ ปั๊มนี่ตัวนี้นี่ น่าจะเป็น K3V นะครับคาวาซากิ K3V ดูนะครับนิ่มนะครับ ได้ยินแต่เสียงปั๊มหมอนนะครับ ช่วงล่างนี่ล้อเลื่อ7ลูกนะครับแกเรีย2ลูกใบเต็ก80เซน น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ20 ตันครึ่งนะครับ สำหรับ SANY SY200C ตัวนี้นี่เป็นรุ่นประหยัดนะครับ รุ่นประหยัด แม่คลิปนี้นี่ตาย้อนแสงนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตั้งมืดฝนนะครับแล้วก็ไม่มีแดดด้วยนะครับ เราจะหามุมตายให้ดีที่สุดนะครับ กับราคา3 ล้านไม่ตอนนะครับกันนี้ สนใจก็เข้าไปติดต่อ SANY ไทยยนต์ได้นะครับสาขาใกล้บ้านท่าน เอาละครับเรามาอยู่ด้านใต้กันบ้างครับ ย้อนแสงนะครับต้องขอไปด้วยนะครับคลิปนี้ ไม่มีแดดนะครับ กับเจ้า SANY นะครับ จะจำหน่ายโดยบริษัท SANY ไทยยนต์นะครับ สนใจก็ไปสอบถามได้ หรือว่าเป็นรถขุดที่ราคาไม่แรงนะครับ แล้วก็ประหยัด ปัจจุบันนี่ตัวขนาด 20 ตันนี่มี 2 รุ่นนะครับ 202 SY 200C นะครับ กับ SY 215C นะครับ Super AC นะครับ ตัวโน้นนี่น้ำหนักประมาณ 21 ตันครึ่งนะครับ ตายยากมากครับแหมยามย้อนแสงนะครับ ตัวนี้นี่หน้าจอเป็นรูปแบบ touch screen นะครับ บุงเกนี่ 0.9 นะครับ 0.9 ลูกบาศก์เมตรนะครับ 5,000 บูมอาร์มนี่เสริมเหล็กสามแฉกนะครับ ปลายอาร์มนี่ แหมเต็มแล้วครับ ครับโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้นี่สวัสดีครับ